สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กรณีนางไพมณี พลราชม อายุ 57 ปี อาชีพค้าขายในเขตเทศบาล นครสกลนคร เข้าแจ้งความร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนคร ว่าถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลขรางวัล 835 538 ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 แต่ลอตเตอรี่อยู่กับนางรัตนาภูละคร คนขายจากการจองไว้ เพราะยังไม่ได้จ่ายเงิน ภายหลังแม่ค้ากลับบอกว่าขายหวยใบดังกล่าวให้คนอื่นไปแล้ว ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 17 มีนาคม 2564 นางไพมณีพลราชม ผู้ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนาคม ได้พานางวิมลรัตน์ บุญวิจิตร หรือนางกอม พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีพันตำรวจเอกตรีวิทย์ ศรีประภา รองผู้บัญชาการ จังหวัดสกลนคร เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง หลังให้ปากคำนางไพมณี ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ตนได้พานางวิมลรัตน์ หรือกอม พยานคนสุดท้าย มาให้ปากคำกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนที่ตนพูดคุย กับทางด้าน รองผู้การจังหวัด ท่านก็ให้ข้อมูลกับตนว่า ในเรื่องของคดี เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบจากกองฉลาก และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้คำมั่นกับตนว่าจะทำงานโดยความสุจริต ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ ตอนนี้ก็ถือว่า ตนมีทนายความมาช่วยดูเรื่องคดีแล้ว ตนก็รู้สึกสบายใจขึ้น ที่มีผู้ให้คำแนะนำเรื่องกฎหมาย กรณีที่ทนายฝั่งของนางรัตนา ให้สัมภาษณ์ว่า เป็นแค่การจองยังไม่ได้ซื้อขายนั้น ตนก็ไม่ขอออกความคิดเห็น เพราะความจริงก็คือความจริง ตนเชื่อว่าเป็นการซื้อขายสำเร็จแล้ว เพราะว่านางรัตนา เขายินยอมให้ตนเขียนชื่อแล้ว ถ้ายังซื้อขายไม่สำเร็จ เขาต้องบอกตนว่าไม่ขาย ต้องขายเงินสดเท่านั้น แต่กับตนนางรัตนาเขาบอกว่าเซ็นชื่อลงไปเลยพี่ หมายถึงการซื้อขายสำเร็จแล้ว หากว่าคดียืดเยื้อจนทั้งสองฝ่าย จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จ ตนก็ยินดีให้ความร่วมมือที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ แต่ตนคิดว่าคดีหวยอลวน 12 ล้าน ไม่น่าจะถึงขั้นต้องเข้าเครื่องจับเท็จแต่อย่างใด ตนเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากลอตเตอรี่2ใบ ที่ตนเขียน ชื่อไปไม่ได้อยู่ในชุด 92 ใบ ที่มีการขึ้นรางวัลแล้ว แต่อยู่ในจำนวน 7 ใบ ที่ยังไม่ขึ้นรางวัล ตนก็อยากให้คนที่ยังไม่ขึ้นรางวัลรีบนำลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลทุกเรื่องจะได้จบ นางไพมณีกล่าวต่อว่าตั้งแต่แรกตนก็ลงบันทึกประจำวันว่า ต้องการหาลอตเตอรี่ตนไม่เคยแจ้งความว่านางรัตนายักยอกทรัพย์หรือให้สัมภาษณ์ว่านางรัตนายักยอกทรัพย์แต่อย่างใด แต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตนไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างไรบ้าง สำหรับนางไพมณี ได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกา ส่วนนางวิมลรัตน์หรือกอมพยานคนสุดท้าย ให้ปากคำตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที นางวิมลรัตน์บุญวิจิตรหรือนางกอมพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ ก่อนเข้าให้ปากคำให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครเพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในฐานะพยานคนสุดท้าย โดยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 64 ตนนั่งอยู่ในวงนางรำ ซึ่งตนนั่งฝั่งเดียวกันกับแม่ค้า ตนไม่ได้เห็นเลขแม้แต่ตัวเดียว และตนไม่เห็นตอนที่นางไพมณีเขียนชื่อท้ายฉลาก แต่ตนได้ยินว่า นางไพมณีขอยืมปากกากับเพื่อนๆนางรำและเห็นไพมณีถือลอตเตอรี่โชว์เพื่อนๆซึ่งตนมองว่า ไม่เห็นตัวเลข และได้ยินนางไพมณีพูดว่า เลขแปลกๆกลับไปกลับมาที่ตนมาให้ปากคำวันนี้ ตนก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะตนเป็นคนมีสัจจะ พูดความจริง ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปพูดคุยกับนางสุดารัตน์น้อยนิดหรือป้าดาอายุ 58 ปีผู้ถูกกล่าวหากรณีหวย 30 ล้าน เมื่อปีพ.ศ. 2559 เปิดเผยว่า ส่วนตัวคิดว่าเรื่องลอตเตอรี่ดังกล่าวไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะเรื่องราวของตนลอตเตอรี่ก็ไม่มีจริงตนไม่ได้ซื้อจริงเชื่อคดีหวย 12 ล้านลอตเตอรี่ไม่มีจริงตนอยากให้ทั้งสองฝ่ายพูดกันเรื่องจริงแม่ค้าก็ต้องพูดตรงรู้หมวดหมู่และต้องจำรายละเอียดได้บ้าง ส่วนคนซื้อก็ควรพูดความจริงทุกคนควรเอาความจริงออกมาพูด หากพูดเท็จไปทุกอย่างก็มีแต่เสีย อย่างไรก็ตาม หลังจากเรื่องหวยของตนที่เกิดขึ้น ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี จากที่มีบ้าน มีธุรกิจ ตอนนี้ชีวิตแย่ ที่บ้านมีปัญหา ไม่มีเงินส่ง ตนจึงอยากเตือนว่า คนที่เจอเรื่องแบบนี้ ต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจทำอะไร เพราะความจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย